สวัสดีครับ เดี๋ยวให้มาชมบรรยากาศความสวยงามนะครับ อยู่ที่บริเวณแม่น้ำแควของจังหวัดกาญจนบุรี บรรยากาศดีมาก ลมเย็นสบายๆ ท้องฟ้ามืดครึ้มเหมือนฝนจะตก แต่ก็ยังไม่ตก แต่ว่าบรรยากาศตรงริมแม่น้ำ ขอบอกว่าสุดยอดมาก สวยงามครับ